เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A นะคะ วันนี้น้องจ๊ะจ๋าพา เอฟ ซี มาชมรถตัวจริงนะคะ วันนี้สวยๆเลยกับรถแบรนด์รองนะคะนิสสันนาวาร่า สองจุดห้า E Black Edition นะคะ คันนี้มาพร้อมเกียร์ manual นะคะ ไมล์น้อยนะคะ ไมล์ห้าหมื่นเท่านั้นนะคะ มาพร้อมสีหายากเลย คันนี้สีเทาดำนะคะ ลูกค้าราคาพิเศษมากราคาเพียง สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ แปดพัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญานะคะ ลูกค้าได้รถราคาถูกไมล์น้อยนะคะ ผ่อนถูกฟรีดาวน์ได้นะคะ จัดได้เต็มถ้าลูกค้าเครดิตดีนะคะ และที่สำคัญคือไมล์น้อยนะคะ ออปชั่นจัดหนักจัดเต็มพร้อมตัวรถโครงสร้างบอดี้ เรารับประกัน warranty ไม่ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้เปลี่ยนเล่ม ในส่วนของตัวรถคันนี้นะคะ เอฟ ซี ถ้าใครเป็นสาวกนาวาร่านะคะ จะเข้าใจนะคะว่าเป็นเครื่องทนนะคะ ช่วงล่างแน่นนะคะ ทนถึกบรรทุกหนักได้ดีเยี่ยมนะคะ เหมาะกับคนที่ทำมาค้าขายนะคะ หรือว่าชาวไร่เกษตรกรเอาไปขนปงขนปาล์มขนมันนะคะ แบบนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์คุ้มค่านะคะ แน่นอนเพราะว่ารถก็ค่อนข้างปีใหม่ไมล์น้อย แล้วไมล์แท้ด้วยนะคะ ไมล์ห้าหมื่น ในส่วนของตัวโคมไฟนะคะ เป็นโคมหน้าโคมแท้โคมเดิมนะคะ โคมไฟสวยๆใสๆเลยนะคะ มาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ กระจังหน้าแท้กระจังหน้าเดิมนะคะ สิ่งที่ต้องเปลี่ยนก็คือทะเบียนนะคะ คันนี้รอโอนย้ายไปเป็นทะเบียนกรุงเทพนะคะ เพราะว่าเราจะไม่ได้ป้ายชลบุรี รถต่างจังหวัดนะคะ ที่มีป้ายต่างจังหวัดมานะคะ ต้องเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพทั้งนั้นนะคะ อ่า เอฟ ซี นะคะ เหลี่ยมสันฝากระโปรงนะคะ เหลี่ยมสันฝากระโปรง สวยคมชัดนะคะ พร้อมแรปสติกเกอร์สีดำ เป็นรุ่นเฉพาะของเขาเลยนะคะสำหรับ Black Edition นะคะ คันนี้ตัวเป็นสี่ประตูเนาะ อ่ะ คิ้วซุ้มล้อนะคะ เอกลักษณ์เท่ๆทำให้ดูเข้มดูดุนะคะ คิ้วซุ้มล้อแท้ คิ้วซุ้มล้อเดิมนะคะ เอฟ ซี แล้วก็ในส่วนของตัวล้อ ดอกยางนี้นะคะ ติดมากับยางปีอ่ากับปีรถเลยนะคะ คือปี สิบเก้า นะคะ ดอกยางน่าจะเสื่อมสภาพแล้วนะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ เปลี่ยนเป็นยางเปอร์เซ็นต์ให้สี่เส้น เบ้าโช้คไม่มีการแก้ไขดัดแปลงนะคะ รวมมาถึงนะคะ ล้อแม็กนะคะ เป็นล้อแม็กอัลลอยสกรูหกรูนะคะ ในส่วนของบันไดทางขึ้นนะคะ หรือว่ารายละเอียดตัวรถนะคะ สติกเกอร์สาดโคลนด้านข้างนะคะ และตัวกระจกนะคะ ก็เป็น แอล อี ดี นะคะมีสติกเกอร์สะท้อนแสงสีส้ม ใครเห็นนะคะ ชอบคันนี้สีสวยนะคะ รีบตัดสินใจนะคะ ก่อนที่จะติดจองไปก่อนนะคะ เพราะว่าตัวรถสวยนะคะ Black Edition เขาขึ้นชื่อเรื่องไม่ห่วงออปชั่นเนาะ เดี๋ยวลูกค้ามาเห็นรถตัวจริงรับรองประทับใจแน่นอน ที่เปิดนะคะให้ Smart Entry ทั้งสองฝั่ง นะคะ ภายในกว้างสวยใหม่นะคะ แผงประตูสีดำนะคะ รายละเอียดเดิมๆนะคะ เดินด้วยด้ายตะเข็บสีแดง นะคะ ในส่วนของตัว คานเสา A ไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะ เอฟ ซี นะคะแล้วก็ตัวแผ่นเพจไม่มีรอยแก้ไขหรือดัดแปลงนะคะช่องแอร์อยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบแล้วก็ตัวรถนะคะที่ว่าสดนะคะไมล์เนี่ยห้าหมื่นนะคะห้าหมื่นหกพันหกร้อยสิบห้ากิโลเมตรนะคะแล้วก็พวงมาลัยเนี่ยสอดคล้องกับตัวเลขไมล์ตัวพวงมาลัยไม่มีถลอกไม่มีช้ำนะคะแล้วได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ เอฟ ซี เนาะในส่วนของคอนโซลตรงกลางนะคะด้านหน้าก็คือ หน้าจอมองกล้องถอยหลังรุ่นนี้ได้เกียร์ได้แอร์ออโต้นะคะมาพร้อมเกียร์ manual หก speed คอนโซลเกียร์ก็ไม่มีชำรุดไม่มีช้ำนะคะได้รุ่นนี้เนี่ยจะได้ push start ไปแล้วนะคะ เอฟ ซี รุ่นนี้เขาจะได้ push start ไปแล้วนะคะ คอนโซลหน้าสวยๆเลยค่ะ เอฟ ซี นะคะตัวรถเดิมๆในส่วนของเบาะนะคะเป็นเบาะหนังนะคะเดิน นะคะเบาะหนังตรงกลางเป็นผ้าสภาพเบาะก็ไม่ช้ำไม่ขาดนะคะ เอฟ ซี แล้วก็ในส่วนของตัว คานเสา B นะคะคานเสา B ก็สภาพสมบูรณ์แบบนะคะตัวน็อตท่อเก็บสายไฟไม่มีรายละเอียดการแก้ไขดัดแปลงแต่อย่างใด headroom ก็สะอาดสะอ้านนะคะตัวรถนี่เดิมจริงคันนี้นะคะลูกค้าถ้าลูกค้าจัดไฟแนนซ์ผ่านหรือซื้อสดสามารถรับรถขับกลับได้เลยนะคะโดยเฉพาะคนที่เป็นสาวกนะคะนาวาร่านะคะคนที่ชอบความทนนะคะของนาวาร่าสภาพเดิมๆสวยๆเลยนะคะกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังนะคะไม่ขาดไม่ชำรุดมาพร้อมแอร์หลังนะคะเป็นรุ่นที่ไม่ห่วงออปชั่นแม้กระทั่งแคปก็ยังให้แอร์หลังมานะคะ เอฟ ซี แล้วก็ตัวสวยของความอ่าตัวสวยของเบาะนะคะนี่เดี๋ยวจ้าจ๋าจะมีการสปาให้อีกหนึ่งรอบนะคะความสมบูรณ์แบบเนี่ยเอาไปเลยประมาณสัก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าอาจจะมีรอยคราบรอยเลอะเปื้อนมาบ้างนะคะก็ธรรมดาเพราะว่ารถยังไม่ได้สปา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะใครสนใจนะคะมาเอาตัวรถสวยๆกับจ้าจ๋าไปไว้ใช้งานนะคะ มาเอาตัวรถสวยๆกับจ้าจ๋าไปไว้ใช้งาน นะสติกเกอร์นะคะด้านข้างนะคะสติกเกอร์ด้านข้างหรือว่าด้านหลังนะคะเป็นโลโก้นะคะคำว่านาวาร่านะคะมาพร้อมกับกล้องถอยของ standard โรงงานนะคะโลโก้ตรงกลางหรือรวมไปถึง บันไดทางขึ้นกันชนด้านหลังเนาะสภาพสวยนะคะ ตัวไฟนะคะชุดโคมไฟสวยเดิมกริบนะคะโลโก้ Black Edition ด้านข้างสวยงาม นะคะตัวรถน่าสนใจนะคะฝาท้ายตูดเป็ดนะคะเอกลักษณ์สำคัญเลยนะคะของนาวาร่า นะคะสีนี้ก็เป็นสีที่ทำความสะอาดง่ายนะคะ เอฟ ซี คนไหนที่เห็นแล้วบอกว่าเจอเนื้อคู่แล้วนะคะรีบหยิบโทรศัพท์โทรหาน้องจ้าจ๋านะคะจะได้รถสวยๆไปไว้ใช้งานนะคะ เอฟ ซี อ่ะ มาดูด้านท้ายนะคะ ด้านท้ายนะคะตรง liner นะคะรวมไปถึงตัวน็อตนะคะต่างๆของตัวรถนะคะสภาพเดิมๆสวยๆนะ นี่นะคะตัว ท่อเก็บสายไฟรายละเอียดต่างๆนะคะเขาเริ่มของตัวรถเนี่ยนะคะถ้าลูกค้าสนใจกำลังตามหาอยู่ นะคะชื่นชื่นชอบนะคะรีบกดติดตามไว้เลยนะคะ อ่ะในส่วนของตัว นะคะภายรอบด้านข้างรถเราดูแล้วนะคะ เพราะว่ารายละเอียดเนี่ยนะคะยังไม่มีการได้แก้ไขดัดแปลงอะไรเลย เราให้เก็บรายละเอียดเพิ่มเติมเนาะ แคสซีแท้แคสซีเดิมทั้งเส้นนะคะ ตรงแคสซีนะคะ ตรงนี้แคสซีแท้แน่นอนนะคะผ่องของเราเนี่ยก็จะคัดรถมาให้ลูกค้าอยู่แล้ว แล้วก็ตัวลายแม็กเนี่ยความเท่ความดำความสวยงามสมบูรณ์แบบนะคะ ดูจากรอยดอท นะคะ ยัง ยังไม่ถลอกยังไม่ลอกเลยนะคะ ลูกค้า จ๊ะจ๋าแนะนำให้ลูกค้ามาชมรถตัวจริงนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ดีกว่านะคะ เพราะว่าจะได้เห็นตัวรถตัวจริงนะคะ มาสัมผัสมาทดลองขับ นะคะ จะได้เห็นความคุ้มค่านะคะ จะได้เห็นความสวยงามของตัวรถนะคะ จะได้เห็นว่าตรงไหนที่จ๊ะจ๋าจะได้เก็บรายละเอียดเพิ่มเติมให้บ้างนะคะ แล้วก็บอกจ๊ะจ๋าได้เลย แต่ว่าตัวนี้ยอมรับว่าสวยแล้วก็ฟังก์ชันให้มาเยอะจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความกว้าง ความทน ความถึกนะคะ แล้วก็ที่คุ้มค่าเนี่ย นะคะ เพราะว่าเป็นรถแบรนด์รองราคาถูกแล้วไมล์น้อยปีใหม่ ปี สิบเก้า ราคาไม่ถึง ห้าแสน แต่ว่าลูกค้าเนี่ยได้รถนะคะ สภาพน้องป้ายแดง แล้วก็คุณภาพดีๆเกรด เอ ไปไว้ใช้งานผ่อนก็ถูกนะคะ ป้ายแดงนี่แพงมากๆเลยนะคะ ป้ายแดงเนี่ยราคาไม่ได้ต่างจากกับแบรนด์หลักเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ แต่พอมาถึงมือสองนะคะ ราคาค่อนข้างหายไปเยอะกันเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันเลยนะคะ ว่าสภาพสวยขนาดไหนนะ ค่ะ มาดูในส่วนของรายละเอียดของตัวรถนะคะ รายละเอียดของเครื่องยนต์นะคะ ความใหม่ความสวยความเดิมนะคะ เครื่องยนต์นะคะนิสสันนะคะ ฝาครอบเครื่องนะคะ หรือว่าท่อหม้อน้ำนะคะ ท่อเก็บสายไฟรายละเอียดต่างๆนะคะ ของตัวรถสภาพถือว่าสวยมากๆเลยนะคะ ดูจากรายละเอียดนะคะ ของตัวรถได้เลยปั๊ม เอ บี เอส นะคะน็อตแก้มซ้ายนะคะน็อตแก้มซ้าย แล้วก็ในส่วนของตัว เม็ดอาร์คนะคะน็อตแก้มซ้ายลายเม็ดองค์เม็ดอาร์ครวมไปถึงตัวคานหน้านะคะคานหน้าสภาพเดิมๆนะคะ ตัวน็อตไม่มีแกะไม่มีถอดรายละเอียดตัวนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาชมรถที่เพชรยนต์ได้นะคะ ถนนเสรีไทยซอย หกสิบแปด นะคะ ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีกรุงเทพนะคะ ตัวน็อตสดๆเลยค่ะ เอฟ ซี นะคะ สดๆเลยรอยเม็ดอาร์คนะคะ ท่อเก็บสายไฟหรือว่าตัวฝาน็อตกระโปรงนะคะ รายละเอียดสวยมากนะคะ ใครสนใจนะคะ เข้ามาหาน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์ได้เลยนะคะ นี่มาดูเครื่องยนต์สวยๆนะคะ ตัวรถเดิมๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องโครงสร้างเรื่องบอดี้หรือว่าคุณภาพนะคะ เรื่องวัสดุอุปกรณ์ของตัวรถที่ติดมากับตัวรถมีอะไรบ้างนะคะ ลูกค้าได้ไปรับรองคุ้มค่าแน่นอนนะคะ กับราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ที่สำคัญมากกว่านั้นคือรถคันนี้นะคะ ไมล์ห้าหมื่นห้าพันกิโลเนาะ ไมล์น้อยราคาถูกผ่อนถูกฟรีดาวน์ได้นะคะ ใครสนใจรีบกดเบอร์โทรแท็บสีฟ้าด้านล่างคลิป โทรหาน้องจ๊ะจ๋าได้เลยได้รถสวยคุณภาพดีเกรด เอ ไว้ใช้งาน เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องจ๊ะจ๋าด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ